สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฝนในรายการราชพฤกษ์ Classroom กันอีกแล้วนะคะ ในตอนที่แล้วน้องๆได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการปลูกพืชในวัสดุปลูก หรือ substrate culture นั้นคืออะไร และในวันนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้กันต่อว่าการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกส์คืออะไร พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้พร้อมกันตรงนี้เลยค่ะ
คำว่าไฮโดรโปนิกส์เป็นคำผสมระหว่างคำสามคำ คือไฮโดรหมายถึงน้ำ โปโนสเป็นคำที่มาจากภาษากรีก หมายถึงการทำงาน และอิกหมายถึงศาสตร์หรือศิลปะ รวมกันจึงมีความหมายว่า ศาสตร์หรือศิลปะว่าด้วยการทำงานของน้ำ การปลูกพืชด้วยวิธีไฮโดรโปนิกส์บางครั้งอาจเรียกว่า water culture การปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกส์หรือการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหาร เป็นหนึ่งในรูปแบบของการปลูกพืชไร้ดินที่ไม่จำเป็นต้องมีวัสดุปลูก ซึ่งวิธีนี้พืชจะได้รับสารอาหาร หรือสารละลายธาตุอาหารจากทางน้ำที่สัมผัสกับรากโดยตรง โดยในน้ำจะมีการผสมสารละลายธาตุอาหารให้เหมาะสมตามที่พืชต้องการ การปลูกแบบนี้มีหลายเทคนิคที่นิยมทำกันทั่วไปได้แก่ เทคนิคน้ำไหลบาง และเทคนิคการปลูกพืชในน้ำลึก ที่ปัจจุบันได้ประยุกต์มาใช้กะละมัง กล่องโฟม หรือลังพลาสติก เป็นภาชนะปลูกกันตามบ้านเรือน ข้อดีของการปลูกพืชไร้ดิน หนึ่ง พืชเจริญเติบโตเร็ว ผลผลิตสูง สามารถผลิตนอกฤดูกาลได้ สอง ปลูกพืชได้ในเขตที่ดินมีปัญหา เช่น ดินเค็ม ดินลูกรัง ดินกรวด สาม ใช้แรงงานในการดูแลรักษาน้อย สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีป้องกัน กำจัดวัชพืช ป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช ห้า ได้ผลผลิตสะอาด ข้อจำกัดของการปลูกพืชไร้ดิน หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการลงทุนเริ่มแรกสูงกว่าการปลูกพืชปกติ สอง ผู้ปฏิบัติต้องมีความรู้ความเข้าใจ และต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด สาม กรณีเกิดโรคระบาดจะเกิดได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ศัพท์น่ารู้วันนี้ water culture W A T E R C U L T U R E water culture แปลว่าการปลูกในน้ำ solution S O L U T I O N solution แปลว่าสารละลาย Plant nutrient P L A N T N U T R I E N T Plant nutrient แปลว่าธาตุอาหารพืช การปลูกพืชไร้ดิน เป็นวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ ที่ช่วยให้เราปลูกพืชได้ในทุกสถานที่ โดยเฉพาะพืชและผักที่นำมาประกอบอาหาร เนื่องจากใช้พื้นที่น้อย และไม่ปนเปื้อนสารเคมีในดิน จึงทำให้เราได้ผักที่สดและสะอาดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันการปลูกพืชไร้ดินก็มีด้วยกันในหลายรูปแบบนะคะ และสำหรับในตอนหน้าพี่ฝนจะพาไปชมเรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ